ว้าหนูวาย
ใส่ ใส่มะขาม
หนูวายอะไรยังบ่ทันตายเนาะ
หยัง
โอ้มาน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  ในในภาษาเฮาเอิ้นนี่นะ
คนไหนกง
โอ้นายกงก็นายกงก็คือหนูวายเด้อพี่น้อง นายกง ไปยามกลับก่อน ให้ได้กลับบ่มานมื้อนี้ ไปรับเช้าบ่มานได้ ขึ้นไปยามกลับ ขึ้นมองนี่เลย โอ้ น่าจะได้ตามเขานะคือ โอเค เขาใส่กลับมันอยู่ถึง ที่เขาขึ้น อ๋อ ห่างไม้เลยขึ้นตามห่างไม้ เอาเอาเนี่ยได้เฮากับสิไปยามกลับ หลังจากลัดเสาก็ บ่ได้มานเพราะว่าเฮา หายิงสัตว์ใหญ่ แต่ว่าก็หอกเห็นอยู่แต่ว่าบ่อยากยิง สองสามโต แต่ว่าบ่อยากยิง นี่ก็ไปเบิ่งกลับก่อน พยายามกลับ โอ้ สูง เพิ่นก็มา มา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  โอ้ บ่ถึกซ้ำ โอ้ โอ้ถึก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  อ๋อ อืม พี่น้อง หนูวายได้ หนูวาย กับไผ่ โอ้มาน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  ใส่กับดักนู
นี่ของจอนเนาะ
อืม เตะเตะ ถึกบ่ เอ้าคือบ่เห็นกลับอยู่นี่ เออบ่ถึกเนาะ เบิ่งเสียงนก โอ้บ่ถึกพี่น้องเอ้ย เอ้ยไผ
อืม
โอ
โดนโดนเขา
้ พี่น้องเอ้ยถึกอีกแล้ว นี่
อ้าว กลับคอยอีกถึง
โอ้มาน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  พุ่น อันนั้นกลับมันบ่ถึก นี่ ว้าย สองตัวเลยนี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง มานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
มานแล้วแล้ว
ใส่กลับแล้วก็ทึกได้ แต่ว่าหันไปลัดเศร้ากะ ทันทียิงก็หอกกะ ได้แต่ว่านะอยากได้สัตว์ใหญ่ ป้าเนี่ยเบิดแล้วพี่น้อง
อืมเลย
โอ้สลัดที่เนาะโนวายนี่ พยายามกลับที่เรียบร้อยแล้ว ถือกะ สองโต มีแต่โนวายเลย นี่ โนวาย ครับนี่ มีแต่ตัวผู้ นี่ ทำไง พอได้แกงกินก็พอ เอาในได้ก็ยามกลับที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิกลับบอล ที่เฮาพักเฮ็ดกินที่เรียบร้อยก็เฮาก็ สิเดินทางกลับบ้านได้ ถึกนี่ ธรรมศาสตร์ มา คุณ ป๋อ น้ำตกอาบน้ำ อาบน้ำเย็นสบาย คุณ นำออกจากหินเลยได้ นำออกจากหินเบิ่ง ทำกันใหญ่ๆ กับสูงกับประมาณสิบเมตร เอาได้ยังนายพัน
ใส่โนไว้ใส่
ว้าหนูไหว
ใส่มะขาม
หนูไหวอะไรยังบ่ทันตายเนาะ
หยัง
โอ้มาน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  ในในภาษาเฮาเอิ้นนี่นะ
คนไหนกง
โอ้นายกงก็นายกงก็คือหนูไหวเด้อพี่น้อง นายกงยังบ่ทันตายเอ้าเฮ็ดให้มันตายก่อน หนึ่งเข่าก่อนเนาะเป็นเฮ็ดกิน อ๋อ ในนูวายสามตัวตัวหนึ่งกะ ตัวหนึ่งเอาเอามาไหมมาเบิ่ง เออ อืม ผลงานของมื้อเสาร์นี่ กับพ่อได้แกงกินได้ เอา เฮ็ดกินก่อน ถ้ามันสุกก่อนจึงได้กินเด้อ เอ้ยนี่อยู่อ่ะ ก็นี่ก็ขี่อยู่เฮียง หนูวายใช้มะขามเนาะนายพัน เอาพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดอัน สิเฮ็ด แกงแกงเต้าแกงนอเต้ากับใส่กับ กระหอก บ่แม่นใส่กับอ่าหนูวายอะ กินลาบแล้วก็เบื่อกินตลอด กินลาบตลอด ก็เลย เปลี่ยน แต่เฮาสิเฮ็ดเต้า ใส่กับแกงหนูวายเบิ่ง
เลย
เปลี่ยนเมนูเนาะ
อืม
มันตัดนี่คือ ผ่านดำ กินไวกินไว
Itu ah. Kita apa sih?
โอ้ย ในเหลือครับเลย
Nih nih nih.
อืม
Deh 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 deh. Ini tak apaจาน
อืมอืมอืม คือกันกับอันนั้นยอดมะพร้าว ละ เบิดแล้วเนาะ ไป เฮ็ดกิน แกงหนูวายใส่นอเตา ไปเด้อ แซ่บได้เบิ่งนี่ ป้า คือกันเลยกับยอดมะพร้าว โอ้ย เสียดายนี่คือมาลองเบิ่ง อืม นี่ก็โนวายได้ ได้มื้อเช้านี้แต่ว่า เอาเอาโนเมื่อวานนี้ เก็บกินแล้วก็ใส่กับ เตาเลย ใส่กับเตา อืมเป็นแซ่บเลย
ลงไปสบายดี
มา วันยังมื้อนี้เฮียง
มันเด้
ก็เลขออกได้ นี่นี่เบื่อ
อืม จังdir weni gue.
จางที่ร
มันนี้บ่เบยเฮ็ดชูกินอีกแล้ววันนี้นะ ฝีมือของบ่เบย เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บ
กินน้อง แกงเตาอีก มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวเช้า อืมแก้ว แกงหนูวาย ใส่เต้า มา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 กินน้ำมากินข้าวนำกัน อืม แซ่บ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  กินข้าวที่เรียบร้อยแล้ว ก็เฮาก็สิเดินทาง กลับบ้าน ในใดก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามและรับชม ที่เป็นกำลังใจให้ซองมาเว้ยก็ขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง